สวัสดีพี่น้อง ผู้นำผู้ติดตามลาวประตูชัย มื้อนี้เช้านี่บ่บ่เป็นทาเนาะพี่น้องเนาะ บ่เป็นทาเขาเล่าเดียวพี่น้อง เขาสันติภาพหม่องเดียว แต่ว่าได้สองเด้งอยู่ ลองลงมากก็มีตั้งแต่เขาโตสำรองเมื่อพี่น้องเอ้ย ประตูใส่กับเขาสำรอง เขาตัวสำรอง ตัวสำรองหมด เขาแต่ตัวสำรอง เอาไหมเอาไหมพี่น้องมือวันที่ยี่สิบสองเอาเต็มเต็มเนาะพี่น้องเนาะ เอาก่อนสิ เบิ่งวันที่ยี่สิบสอง ทบทวนอันเก่าก่อนพี่น้อง ลาวประตูชัยยี่สิบเอ็ด หกสามจับคู่ หกสามหนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่ง หนึ่งสองวิ่ง หกสามกลมเด่นหกสามล่องหนึ่งสอง สามตัวกันหนึ่งหก สามสองหกสาม เข่าสองตัวร่องพี่น้องเข่าตัวร่องเข่าตัวสำรอง แล้วสันติภาพ เก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าสี่ สี่ศูนย์วิ่งเก้าเจ็ดกลมเด่นเก้าเจ็ด สามตัวสี่เก้าเจ็ด เขาทั้งเก้าทั้งเจ็ดแล้วพี่น้องได้สองลูดได้สองเด้ง ได้ห้าเจ็ดกับสามเก้า ประชาชนลาว ประชาชนลาว จับคู่กับเจ็ดศูนย์หกเจ็ด เจ็ดห้าเก้าเจ็ด วิ่งเจ็ดศูนย์กลมเด่นเจ็ดศูนย์ ล่องเจ็ดห้า ก็เขาหาก็เขาอยู่สำรองคือเก่าละพี่น้องเนาะ เขาอยู่ตัวสำรอง เขาหาอยู่ ใช่ก่อนละ ประชาชนลาวได้หาอยู่ตัวสำรองพี่น้อง เขาแต่ตัวสำรองหมดเขาหมดสุรอบแล้วพี่น้องมีแต่เขาสำรอง เขาจ่ออันเดียว เขาตัวกลมอันเดียวคือ สันติภาพ ลาวเอกตา เจ็ดสี่เจ็ดห้า หกศูนย์ เก้าเจ็ดวิ่งเจ็ดสี่กลมเด่นเจ็ดสี่ร่องหกศูนย์ สามตัวกะหกเจ็ดสี่ เขาหกพี่น้องเขาสำรองหก เขาสำรองหก ดาวโจรสตาร์จับคู่หนึ่งห้า มันบ่แมน ดาวโจรสตาร์จับคู่หนึ่งเจ็ด ห้าหก หนึ่งหก ศูนย์หนึ่ง วิ่งหนึ่งเจ็ดกลมเด่นหนึ่งเจ็ด ล่องห้าหก สามตัวกับห้าหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งเจ็ด เข้าหาคือเก้าพี่น้อง เขาแต่ตัวสำรองเอามือนี้ แล้วไปแล้วมืออื่นมืออื่นพี่น้องมืออื่นย่ำเสาแก้มือแก้มือ มันเป็นยังคือเขาแต่ตัวสำรองเนาะพี่น้องเนาะเอาไม้เอาไม้ เอาไม้แก้มือเด้อพี่น้องเด้อลาบประตูใส่จับคู่ไปเลยบ่รอสาแล้ว บ่รอสาจับไปเลยสามเก้า สามเก้าสามหนึ่ง สามหนึ่ง สามหนึ่ง สี่ห้า สี่ห้า สามสี่ สามสี่วิ่ง วิ่ง สามเก้า สามตัว สามสามเก้า สี่สามเก้า สามสามเก้าสามตัวสี่สามเก้าสามตัว วิ่งสามเก้า กลมเด่นสามเก้าจอหลุด ร่องสามสี่จอหลุด สันติภาพ สันติภาพ สันติภาพจับคู่ เจ็ดแปด หกเจ็ด หกเจ็ด สองศูนย์ สามแปด วิ่ง เจ็ดแปด วิ่งเจ็ดแปด สามตัว แปดเจ็ดแปด แปด สามเจ็ดแปด สามเจ็ดแปด แปดเจ็ดแปด วิ่งเจ็ดแปด กบเด่นเน้นเจ็ดแปด จอหลุด สามแปดล่องจอหลุด นี่แหละพี่น้องเขาเมิด ทั้ง ขันตัวสำรองมั่งหนึ่งหันมือเดียวนี่ เสาร์ที่ผ่านมานี่ เขาตัวกลม กลมเดียวส่วนตัวพี่น้องมันสำรองหมด ถือว่าเขาหมดแต่ว่าพี่น้องก็สิบ่เขาเล่นดอกมงส่งเนาะ ตัวสำรองคือสิเขาเล่นอยู่กับพระจัก ประชาชนลาว ชา ชน ลาว ชาชนลาว สามตัว ชาชนลาวจับคู่ หนึ่งห้า หนึ่งห้าห้าสี่ ห้าสี่ ห้าสี่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์เก้าสี่ เก้าสี่ วิ่ง วิ่ง หนึ่งห้า สามตัว เก้าหนึ่งห้า หนึ่งห้า สี่หนึ่งห้า หนึ่ง ห้า สามตัวสี่หนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าวิ่งหนึ่งกับห้า กลมเด่นเน้นหนึ่งห้า ล่องเก้าสี่ ลืมเขียน ขีดเส้นใต้ เราเอ็กตา เอ็กตา เอ็กตา ตา จับคู่ เจ็ดแปด เจ็ดแปด หนึ่งเจ็ด เก้าสี่ เก้าสี่ ศูนย์หนึ่ง วิ่ง วิ่ง เจ็ดแปด สามตัว หนึ่งเจ็ดแปด เจ็ดแปด เจ็ดแปด ศูนย์เจ็ดแปด สามตัว ศูนย์เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดแปด สองตัววิ่ง เจ็ดแปด กลมเด่นเน้นเจ็ดแปดจอหลุด ร่องศูนย์หนึ่งจอหลุด ดาวโจนสตาร์ โจรสตาร์ จับคู่ หนึ่งห้า เจ็ดหนึ่ง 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 สี่ห้า เก้าสี่ วิ่ง หนึ่งห้า สามตัว สี่หนึ่งห้า สี่ หนึ่งห้า ห้าหนึ่งห้า หนึ่งห้า อ้าวแคปหน้าจอได้เพียบแคปหน้าจอได้เอามาท่านได้แคปดอกมาท่านได้บอกหมดนะพี่น้องเนาะ สามตัวจะเริ่มด้วยพี่น้องเด้อห้าร้อยแตกมาแล้วตรงๆเด้อ สามตัวสี่ห้าหนึ่งห้าสี่หนึ่งห้า วิ่งหนึ่งกับห้ากลมเด่นเน้นจอหลุดหนึ่งห้า ล่องสี่ห้าจอหลุด เสียงรถแก้เขาพี่น้องบุมบัมบุมบัม มันกำลังเสียแล้วเขาแล้วน้ำแล้วกำลังเขียว ปูขุน พี่น้องแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็ กดกระดิ่งติดตามไว้พี่น้องเพื่อสิบ่ได้ผิดพลาด รายการดีๆของปู่ขุนหลายรายการพี่น้องรวยรายวันกัน เมิดมือเท่าคะยังคำนี่จะรายการรวยของปู่ขุนบ่แม่นรอดแต่รัฐบาลเนาะ นี่หลายรายการ ว่าสิเฮ็ด หลายๆรายการจังเฮ็ดบ่ทันพี่น้องเอ้ยพวกรายการ อย่างอื่นเฮ็ดบ่ได้มันบ่เวลาบ่อำนวยเนาะพี่น้องเนาะ เอาลาประตูชัยวันที่ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย หกสิบหก เลขจับคู่เลขเด่นเลขเก่ง สามเก้า สามหนึ่งสี่ห้า สามสี่วิ่ง สามเก้ากลมเด่นสามเก้า ร่องสามสี่สามตัว สี่สามเก้าสามสามเก้า สันติภาพ จับคู่ เจ็ดแปดหกเจ็ดสองศูนย์สามแปดวิ่ง เจ็ดแปดกลมเด่นเจ็ดแปดล่อง สามแปด สามตัวแปดเจ็ดแปดสามเจ็ดแปด ประชาชนลาว หนึ่งห้าห้าสี่หนึ่งศูนย์ เก้าสี่วิ่งหนึ่งห้ากลมเด่นหนึ่งห้า ล่องเก้าสี่สามตัว เก้าหนึ่งห้าสี่หนึ่งห้า ลายเอ็กตา จับคู่เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดเก้าสี่ศูนย์หนึ่ง วิ่งเจ็ดแปดกลมเด่นเจ็ดแปดล่อง ศูนย์หนึ่ง สามตัว หนึ่ง เจ็ดแปดศูนย์เจ็ดแปดดาวโจรสตาร์หนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งสี่ห้า เก้าสี่วิ่งหนึ่งห้ากลมเด่นหนึ่งห้าล่องสี่ห้า สามตัว สี่หนึ่งห้าห้าหนึ่งห้าเอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ เอาไปเบิ้งเอาไป จัดหากันพี่น้องสามตัวก็ ไล่ ห้าบาทสิบบาทไปเด้อพี่น้องเด้อพ่อได้ เป็นค่าข้าวต้มขนมลูกไปโรงเรียนนะพี่น้องนะเพื่อมันเข่า พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ติดตามทุกกูทุกคน มีโชคมีลาภได้ ร่ำรวยเงินทองกันหมดทุกคู่ทุกคนเด้อทุกมือทุกมือ เงินให้เงินน่องท่องไหล อย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อพี่น้องเด้อ พอกันไม่รอบต่อไปสวัสดี